สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันพฤหัสวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ แม่เพ็ญก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องคือเก่านะคะ เป็นคลิปที่ 3 ของวันนี้นะคะ ก็คลิปนี้แม่เพ็ญก็ได้แนวทางมาแล้วนะคะ ของเจ็ดสำนักนะคะ แนวทางของเจ็ดสำนักก็คือ ตาปากน้ำโพ เขาฝากมา สุดใจพารวย แอดอ้อยพารวย แล้วก็พ่อเกรียง แม่ลิ้ว อาจารย์ไสวนะคะ ทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้เจ็ดสำนักนะคะ ผู้ใดที่มักของอาจารย์ใด ชอบของอาจารย์ใด อย่าลืมฝากกดคอมเมนต์ใต้คลิป เข้ามาให้กำลังใจทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ส่วนแม่เพ็ญขอคนละไลค์คนละแชร์ แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วนะคะ อ่ะ มาเบิ่งผลฮานอยกันก่อนว่าเมื่อวานนี้เจ็ดสำนักนะคะ เจ็ดอาจารย์จะได้แนวทาง จะทำผลงานออกมาได้ดีเนาะ หรือว่ามีสำนักใดเข้าแน่บ่เข้าแน่ เฮาก็มาเบิ่งผลงานของเมื่อวานนี้กันก่อน แล้วค่อยเข้าไปเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 27 กันเด้อจ้าเนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งค่ะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้วันที่ 26 นอยพิเศษบนออก 276 ล่างออก 72 นะคะ ส่วนฮานอยปกติบนออก 933 ล่างออก 35 และฮานอย VIP บนออก 095 ล่างออก 57 นั่นเองนะคะ อ่ะ เฮามาเบิ่งค่ะ ผลงานฮานอยแยกของเขาฝากมา เมื่อวานนี้วิ่งรูดหลุดหมดเลยนะคะ หลังจากวันก่อนเข้าสองฮานอยนะคะ จับคู่เข้าสองฮานอย เมื่อวานนี้หลุดนะคะ บ่เข้าค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพ เมื่อวานนี้วิ่งรูดแตกทั้งสามฮานอย พิเศษปกติ VIP วิ่งรูดเข้าหมดเลยนะคะ ส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือนี่ค่ะ 76 ตรงๆ เข้าบนเนาะค่ะ เพิ่นให้อีหยังเกาะ 479 746 เลขออก 276 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของแม่ลิ้วนะคะ ฮานอยรวมแม่ให้วิ่งรูด 9 กับ 6 9 มาฮานอย VIP หนึ่งฮานอย และ 6 ก็มาหนึ่งฮานอย มานอยพิเศษนะคะ เพิ่นจับคู่ให้ นี่ค่ะ เข้าที่ชุดรองนะคะ 67 67 เลขออก 76 นะคะ เลขออก 76 บนเนาะ พิเศษค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ 75 นอย VIP ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในชุดสามตัวนะคะ 75 เนาะ ของนอย VIP อยู่ในชุดสามตัว นี่ค่ะ ก็จับคู่เข้าให้หนึ่งฮานอยนะคะ ส่วนตาปากน้ำโพฮานอยรวม 0 กับ 8 บ่มาจักตัวเลยเนาะ 0 ไปอยู่หลักร้อย สุดใจพารวยเมื่อวานนี้ให้ 9 เม็ดเดียว 9 มาฮานอย VIP 1 ฮานอย จับคู่เข้านะคะ 95 ตรงๆ บนของนอย VIP และ 72 มานอยพิเศษ 1 ฮานอย และ 75 นอย VIP เนาะ แสดงว่าของสุดใจพารวยเข้า 2 ฮานอยนะคะ คือนอยพิเศษกับฮานอย VIP แล้วก็เด้งบนล่างเนาะ นอย VIP เด้งบนล่างค่ะ 95 บนและ 5775 ล่างนั่นเองค่ะ ส่วนแอดอ้อยเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 8 มา วิ่งรูดเข้าตัวเด่นนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ ถ้า 3 วิ่งรูดมาประกบใส่ชุดวินก็จะเป็น 33 เข้าที่ 33 1 ฮานอยนะคะ เนาะ นี่ค่ะ ก็เลยจับคู่บ่เข้านะคะ ส่วนของพ่อเกลียงนี่ค่ะ วิ่งรูดมา 2 ตัวนะคะ ก็คือ 2 กับ 3 ถ้าจับคู่ใส่เลขติดนะคะ 3 ก็จะได้ 33 กับ 35 เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะ เพิ่นจับฮอดแต่ 34 เนาะ ส่วนของอาจารย์ไสววิ่งรูดเด่น 1 รอง 2 เมื่อวานนี้หลุดนะคะ เลขชอบส่วนตัวหลุดค่ะ 1 บ่มานะคะ มา 2 ค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะ นี่ค่ะ ให้ 26 เลขออก 27 นะคะ 72 ค่ะ นี่แหละตัวเลขเนาะ ถ้าตัวใดมื้อใดมักหลายๆ ก็พัดบ่ออก ถ้าว่าบ่มักเนาะ ก็จะมาออกตามหลังตามก้นอยู่นั่นแหละเนาะค่ะ FC อ่ะ เฮาได้ผลงานของเจ็ดสำนักแล้วเนาะ มาเอาตัวเลขแนวทางวันที่ 27 กันเลยค่ะ มาเจ้าแรกสุดใจพารวยให้มาวันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 7 นะคะ FC ตัวเดียวเนาะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 7 ตัวเดียว จับคู่ 76 73 79 แล้วก็ 26 23 29 นะคะ สุดใจพารวยวันนี้เนาะ ให้มาหกคู่เหมือนเดิม วิ่งรูดก็มาตัวเดียวเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เนาะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยเนาะ นอยพิเศษกับนอย VIP เด้งบนล่างเนาะค่ะ นอย VIP วันนี้ขอให้แตกเหมือนเดิม ให้วิ่งรูด 7 เม็ดเดียว จับคู่ 76 73 79 26 23 และ 29 นะคะ ของสุดใจพารวยค่ะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวยกันเลย ส่วนของแม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างที่ 4 กับ 5 นะคะ วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 5 ชุดเน้น 2 ตัวมี 41 42 58 64 74 นะคะ ชุดรองก็คือ 43 89 51 แล้วก็ 55 นะคะ ของแม่ลิ้วพารวยเนาะ วันนี้ก็ได้แล้ว ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ของแม่ก็ทำผลงาน ถ้าว่าตัดเล่นก็จะได้สองฮานอยนะคะ FC มาฮานอยพิเศษมาชุดรองเนาะค่ะ ส่วน VIP ก็มาในชุดสามตัวนะคะ วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะของแม่เมื่อวานนี้ค่ะ วันนี้ขอให้ปังๆ เด้อ เข้าชุดเน้นจักเด้งบนเด้งล่างแน่เนาะ วันนี้ก็ให้วิ่งรูดที่ 4 กับ 5 เนาะ ชุดเน้น 41 42 58 64 และ 74 ชุดรอง 43 89 51 และ 55 นะคะ เอาแคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวย แล้วก็แม่ลิ้วพารวยกันก่อน แล้วค่อยไปต่อกันนะคะ อ่ะ ได้กันหรือยัง FC ไปต่อนะคะ มาเลยค่ะ ของพ่อเกรียงค่ะ วันนี้ พ่อให้วิ่งรูดเด่นที่ 2 3 4 นะคะ วิ่งรูดเด่นที่ 2 3 4 ส่วนเลขติดวันนี้มี 890 จับคู่ชุดเน้นสองตัวมี 28 29 20 แล้วก็ 38 39 30 ชุดรอง 48 49 และ 40 นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นจับคู่ให้บ่ถึงนะคะ FC เพราะว่าเพิ่นให้มาเด่น 1 กับ 2 รองมา 3 นะคะ ก็เลยเพิ่นจับคู่ให้เนาะ เสียดายบ่เข้า อ่ะ มื้อนี้เอาใหม่แก้มือใหม่ค่ะ วิ่งรูดเด่นที่ 2 3 4 เลขติดมี 890 ชุดเน้นสองตัว 28 29 20 38 39 30 แล้วก็ชุดรอง 48 49 40 นั่นเองค่ะ มาต่อที่ของแอดอ้อยพารวย วันนี้วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 3 รอง 4 นะคะ เนาะ วิ่งรูดบนล่างวันนี้เด่นที่ 3 รอง 4 ส่วนเลขชุดวินมี 012 534 นะคะ เลขชุดวินมี 012 534 จับคู่ชุดสองตัว 30 34 35 แล้วก็ 38 40 41 42 แล้วก็ 45 ก็จะเน้นให้ห้าคู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 30 35 38 42 แล้วก็ 45 เนาะ ส่วนชุดสามตัวบนก็จะมี 842 035 430 แล้วก็ 450 นะคะ วันนี้ขอให้ปังๆ แตกสามตัวตรงเด้อเนาะค่ะ อ่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของแอดอ้อยจับคู่ให้บ่เข้านะคะ เลขวิ่งรูดมาตัวเด่นอยู่เนาะนะคะ ถ้าชุดวินจับตัวประกบเข้ากันก็จะได้ 33 บนของนอยปกตินั่นเองนะคะ มา แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ วันนี้แก้มือใหม่ค่ะ วิ่งรูดมาเด่นที่ 3 รอง 4 ชุดวิน 012 534 จับคู่ชุดสองตัว 30 34 35 38 40 41 42 45 เน้นให้ห้าคู่เหมือนเดิม 30 35 38 42 แล้วก็ 45 นั่นเองค่ะ ส่วนชุดสามตัวบน 842 035 430 แล้วก็ 450 นั่นเองค่ะ อ่ะ มาแคปหน้าจอเอาของพ่อเกรียงและแม่ลิ้ว ขอโทษหลายๆ แอดอ้อยพารวยนะคะ FC ค่ะ แม่เพ็ญกะ มื้อใดบ่ผิดกะบ่แม่นแม่น้องคำแพงอีหลีเนาะ ต้องผิด บ่ผิดอันหนึ่งกะผิดอันหนึ่งอยู่นั่นล่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็สุดแล้วค่ะ ความตั้งใจ <laughs> แม่เพ็ญก็บ่จักสิว่ากับเจ้าของนี่ล่ะ บ่โทษผู้ใดเนาะ โทษตัวเองนี่ล่ะ คันลูกอยู่บ้านแฮ่งคักเลย แฮ่งหลงหน้าหลงหลัง อ่ะ แคปหน้าจอกันได้หรือยังคะ ไปค่ะ จักสิรีบเฮ็ดนำลูก จักสิรีบเฮ็ดนำเวียกงานการเฮียน จักสิรีบมาอัดคลิปเนาะ ฟ้าวเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินพร้อม โอ้ย จักแม่นเธอหลายล่ะ แต่ละมื้อนี่ ตื่นเช้ามาก็ฟ้าวเฮ็ดเวียกงานเวียกเฮียนแล้วก็ฟ้าวปลุกเอาลูกแต่งโตไปโรงเรียน <laughs> ปานนั้นก็ยังสายอยู่เนาะค่ะ FC อ่ะ มาเบิ่งค่ะ ของอาจารย์ไสว ฮานอยรวม วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 5 นะคะ วันนี้จับคู่ให้ 40 41 45 49 44 50 51 53 59 และ 55 นะคะ ของอาจารย์ไสวค่ะ วันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้อาจารย์จับคู่ให้หลุดนะคะ แต่ว่าวิ่งรูดมาอยู่เด้อจ้าเนาะ มาที่ 2 ตัวรองนะคะ เมื่อวานนี้เพิ่นมัก 1 นะคะ 1 บ่มาจ่อยเนาะ แต่ว่าก็จั่งซี้แหละ เพิ่นก็บอกอยู่ว่า ถ้ามื้อใดมักตัวเลขแฮงๆ บางเทื่อก็บ่มาก็มี บางเทื่อก็มาก็มีเนาะ มันบ่ฮู้ว่าเลขจะมาตัวใด แต่ว่าตามใจเฮามักเนาะ FC คือแม่เพ็ญนี่ล่ะ มักตัวใดก็นำว่าซั่น บัดนั้นก็บ่ออก บัดตัวบ่มักหั้นออกดีคักซะเนาะ อ่ะ ส่วนวันนี้อาจารย์ไสววิ่งรูด 4 กับ 5 จับคู่ 40 41 45 49 และ 44 50 51 53 59 และ 55 นั่นเองค่ะ มาค่ะ มาต่อของตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งรูด 6 กับ 9 จับคู่ 60 62 67 69 90 92 97 แล้วก็ 99 นะคะ ฮานอยรวมตาค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ตาให้วิ่งรูด 0 กับ 8 บ่มานะคะ FC จ๋า หลุดเนาะค่ะ บ่เข้า มื้อนี้ตาให้มาใหม่ค่ะ วิ่งรูด 6 กับ 9 จับคู่ 60 62 67 69 90 92 97 แล้วก็ 99 นั่นเองนะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ และอาจารย์ไสวกันก่อน เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องไปตามต่อนะคะ สำหรับฮานอยแยกนะคะ ของตาปากน้ำโพและเขาฝากมา ได้กันหรือยังคะ ไปต่อเด้อจ้ะเนาะ อ่ะ เอามาต่อค่ะ ของเขาฝากมา ฮานอยแยกวันนี้ค่ะ ให้นอยพิเศษมารูดที่ 2 กับ 3 นะคะ ส่วนตัวจับคู่ชุด 2 ตัวก็จะมี 22 23 32 33 ชุด 3 ตัวบนก็จะเป็น 233 แล้วก็ 322 นะคะ ฮานอยพิเศษ มาต่อฮานอยปกติให้รูดที่ 8 กับ 9 จับคู่ชุด 2 ตัว 86 27 96 97 เอาเขียนผิดบ่ 86 87 นะคะ FC เขียนผิดค่ะ นี่แหละเนาะ 86 แล้วก็ 87 นะคะ FC ไม่ใช่ไปเขียน 27 นะคะ อ่ะ 87 96 97 ชุด 3 ตัวบน 897 แล้วก็ 986 ส่วนฮานอย VIP วันนี้ให้รูดที่ 7 กับ 8 จับคู่ชุด 2 ตัว 70 71 80 81 ชุด 3 ตัวบน 781 แล้วก็ 870 นะคะ ของเขาฝากมาวันนี้เนาะ เมื่อวานนี้ค่ะ หลุดนะคะ บ่เข้าเลยค่ะ ฮานอยเนาะ แยกของเขาฝากมา เข้าไม่ต่อเนื่องเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็มีเข้าแน่หลุดแน่ เข้าแน่หลุดแน่นะคะ ถ้าเข้าต่อเนื่องก็ FC อาจจะมีกำลังใจนะคะ แบ่งปันน้ำใจไปให้น้องเนาะ ให้น้องเขาเนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นของหลานตาปากน้ำโพเนาะค่ะ ทำเพิ่นเฮียนเอานำตาเพิ่นนะคะ ตาเพิ่นสอนเพิ่นก็เฮ็ดให้นะคะ เอา เฮามาต่อของตาปากน้ำโพดีกว่าเนาะ อยากให้เข้าต่อกันทุกวันจัก 2-3 วัน FC จะได้มีค่าขนมฝากให้น้องนะคะ FC เนาะ แม่นบ่เนาะ ถ้าถืกต่อกันจักมื้อสองมื้อสิก็ไคแน่นะคะ FC ถ้าถูกแน่บาแน่ ถูกแน่บาแน่ เฮาก็ได้พออยู่ทุนจั่งซี้นะเนาะ บางเทื่อก็ขาดทุนก็มีซี้นะเนาะ FC แม่เพ็ญเข้าใจกับคนซื้อ เพราะว่าแม่เพ็ญซื้อก็ฮู้ค่ะ <laughs> อ้าว หามาต่อของตาปากน้ำโพกันดีกว่านะคะ ส่วนวันนี้ฮานอยแยกนะคะ ของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษให้รูด 9 กับ 6 นะคะ ขอบคุณค่ะ คนสวย ป๊าด FC จ๋าพุ้นน่ะ ฮู้บ่ว่าแม่นไผเอามาให้คะ แกงส้มหมู ก็คือคนสวยสุดใจพารวยค่ะ นี่ค่ะ เอาแกงส้มมาฝาก ขอบคุณหลายๆ จ้า สุดใจพารวยเอาแกงส้มมาฝาก เอาตัวเลขมาฝาก FC ยังบ่พอเนาะ เอากับข้าวมาฝากตลอดเด้ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็แบ่งมาให้อยู่ตลอด เพราะว่าเฮือนอยู่ข้างๆ กันนี่ค่ะ เนาะ อ่ะ มาต่อค่ะ ฮานอยพิเศษของตาปากน้ำโพ วิ่งรูด 6 กับ 9 จับคู่ชุด 2 ตัว 67 60 97 90 ชุด 3 ตัวบน 690 967 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 7 กับ 0 จับคู่ 76 79 06 09 ชุด 3 ตัวบน 709 แล้วก็ 076 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 9 กับ 2 จับคู่ 96 99 26 29 ชุด 3 ตัวบน 929 แล้วก็ 296 นั่นเองเนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ตาทำผลงานวิ่งรูดเข้าทั้งสามฮานอยเลยเนาะ มาฮานอยพิเศษปกติ VIP วิ่งรูดมาหมดเลย จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ก็คือฮานอยพิเศษก็เข้าที่ 76 บนตรงๆ นั่นเองนะคะ เกือบแตกสามตัวเนาะ อ่ะ มา มื้อนี้ขอให้แตกสามตัวค่ะ มาแคปหน้าจอกันค่ะ ฮานอยแยก สำหรับคนทุนน้อยนะคะ ทุนน้อยก็เข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นธรรมดาเด้อจ้า FC สู้ๆ ไปนำกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ทั้งผู้ให้และผู้รับ ส่วนวันนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้แม่เพ็ญขอฝากเตือน FC ทางช่องนะคะ ให้ระมัดระวังฟืนไฟเด้อจ้ะเนาะ เพราะว่าทางบ้านแม่เพ็ญฝั่งลาว แม่เพ็ญเห็นข่าวมา 3 4 5 มื้อนี่ ไฟไหม้ทุกบ้านทุกเมืองเลย เป็นไฟไหม้ที่ยิ่งใหญ่ที่เหตุการณ์ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แม่เพ็ญบ่อยากจะให้ผู้ใดมาพบเจอนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญเคยเจอมาแล้วค่ะ ไฟไหม้ แม่เพ็ญเจอกับตัวเองเลยเนาะ แม่เพ็ญย้านแฮง บ่เหลือหยังเลยค่ะ แม่เพ็ญเจอมาแล้วค่ะ ตอนแม่เพ็ญยังน้อยนะคะ FC อ่ะ จั่งใดจั่งใดแม่เพ็ญก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ